Pysyttää lapasessa aina.
สวัสดีค่ะ วันนี้นี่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 เดี๋ยวให้ดู
Tää.
อันนี้มันคือปลา Siika Siika เนี่ยนะคะบิ๊กก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคล้ายๆปลาอะไรบ้านเรา ก็คงจะคล้ายๆแบบปลากระพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบิ๊กคิดว่านะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาใส่ตู้อบค่ะ แล้วก็จะใส่อันนี้ เนยลงไปก่อนนิดนึง มันจะได้ไม่ติด ทาเนยไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เกลือ บีทำแบบเร่งด่วนมากเลยอะเพราะว่ามีพี่คนไทยอะเขาจะเอาไอ้นี่มาให้อะค่ะ เอาแกงไตปลา แกงไตปลามาให้กิน แล้วบิ๊กก็จะใส่เกลือค่ะโรยเกลือไปเลย ใส่เกลือไปเลยโรยข้างในท้อง นี่ให้ดูค่ะโรยข้างในท้อง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฟืบเค็มไหมเนี่ย คิดว่าคงไม่เค็มนะคะ แล้วเดี๋ยวบีจะทำไอ้นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ หางได้ไหมเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวบีก็จะเข้าตู้อบค่ะ อันนี้เดี๋ยวบีลืมให้ดูว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะดู เดี๋ยวมาดูกัน จริงๆ อยากจะกินแบบตำแตงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดก็โอเค กิโลละ 16 ยูโรค่ะ 15 ยูโร 90 เซนต์ก็ประมาณ 16 ยูโร ตัวนี้ก็ 13 ยูโร 50 เซนต์ค่ะ 800 กรัม 800 กรัม ค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอเตาอบได้ที่ก่อน ร้อนได้ที่ก่อน แล้วเดี๋ยวบีจะเอาเข้าตู้อบเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวบีจะใช้ฟอยล์นะปิดด้านบน แล้วก็บีจะใส่ตู้อบประมาณ 40 นาทีอะค่ะ ใส่ประมาณ 40 นาที แล้วก็ความร้อนอยู่ที่ 200 นะคะ ความร้อนอยู่ที่ 200 40 นาที แล้วก็ตอนนี้ทุ่ม 15 นาทีค่ะ ก็ประมาณนั้นช่วง2 ทุ่มค่ะได้กินพอดีอันนี้ดีมากเลยอะคือไว้สำหรับแบบ คือจริงๆเขาเอาไปทอด เอาไปผัด เอาไปอะไรเงี้ยได้ คือ มันจะไม่กระเด็นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเนี้ยไม่กระเด็น คือดีมากเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ รอ รอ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  เบียร์ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบมีแบบเพื่อนใหม่ หลายๆคนอะไรเงี้ย รุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นอะไรก็แล้วแต่เงี้ยมาดูคลิปบีแล้วก็แบบ ชอบอะไรเงี้ย คือแบบ คลิปบีค่ะบีไม่อยากให้มีแบบการดราม่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ คือแบบดูสนุกสนุกสบายสบายอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบบีคิดว่าแบบ สถานการณ์อ่ะมันก็เครียดพออยู่แล้วอะค่ะ คือไม่ต้องแบบมา คือถ้าไม่ชอบก็ผ่านก็จบอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบบีไม่ได้สนใจแล้วไม่อยากจะตอบโต้ไม่อยากจะอะไร ทั้งสิ้นนะคะ คือแบบว่าคือบีใช้ชีวิตแบบเนี้ยก็คือแบบเนี้ยแหละที่บีจะให้ดู คือแบบไม่ต้องเฟกไม่ต้องสร้างภาพไม่ต้องอะไรก็คือแบบ อย่างเงี้ยที่เห็นทุกวันนะคะ <laughs> คือมันก็แค่นี้เอง คือไม่มีอะไรที่แบบว่าคือต้องแบบ หรูหราไฮโซคือมันไม่ใช่อะค่ะ ชีวิตจริงคนเราคือมันต้องแบบเนี้ย กินอะไรทุกวันคือชอบอะไรก็กินกินอย่างนั้นก็คืออยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบชีวิตเป็นของเราเราก็เลือกในสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็น อยากจะให้มันแบบ คือทำให้มันมีความสุขแค่นั้นเองค่ะ คือจบ <laughs> ทำให้ชีวิตมีความสุขแค่นั้นเองจบ คือไม่ต้องแบบมาหาแบบ เรื่องใส่ตัวไม่ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยบีว่านะมันโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ย คือชีวิตคนเราก็แค่นี้ค่ะ คือแบบต้องการหาความสุขใส่ตัวเองบีก็ต้องการหาเพื่อนใหม่อยากจะคุยกับเพื่อนใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย คือก็คลิปไหนที่ให้ความรู้ได้ก็ให้ความรู้คลิปไหนที่คนถามมาก็แบบให้ความรู้ไม่ได้ก็จะแบบแนะนำให้ไปดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยอะไรที่บีพอที่จะแบบช่วยเหลือได้หรือแนะนำได้เงี้ยบีก็ยินดี นะคะ คือแบบไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิตบีว่าเนาะคือพอทุกอย่างคือ คิดว่าแบบบางทีก็คนก็คงจะคิดแบบเอ้ยบีมาอยู่ณจุดนี้ก็ใช่สิมันแบบดูอะไรก็แบบ ง่ายๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็มีอะไรที่ไม่ง่ายนะคะแต่ว่าคือเราคือมันไม่ใช่แบบแค่แบบโอกาสของเรามันไม่ใช่จังหวะของเราเงี้ยเราก็ต้องรอไปก่อนคือมันมีขึ้นมีลงอะชีวิตมันมีขึ้นมีลงชีวิตบีก็ใช่จะแบบว่าคือแบบ ดีซะทุกอย่างคือมันไม่ใช่ค่ะมันต้องมีอุปสรรคมันต้องมีแบบ ขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยมันคือชีวิตนะคะคือมันคือชีวิตจริงๆคือจะให้มันแบบ สวยหรู เรียบง่ายทุกอย่างแบบ ตามที่เราต้องการคือมันเป็นไปไม่ได้เลยคือบีชอบชีวิตอย่างเงี้ยแหละที่แบบว่าคือมีอะไรแบบ สนุกสนุกทำคือแบบคิดอยากจะทำคิดอยากจะแบบว่าคือแบบ ไม่ต้องเครียดอะบีเป็นคนไม่ค่อยเครียดอยู่แล้วคือแบบสบายๆง่ายๆง่ายๆ เป็นอย่างเงี้ยค่ะคือแบบทำให้ตัวเองมีความสุขบีก็อยากจะแบบว่าคือ กลับคืนความสุขไปให้แบบคนดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนที่แบบชอบในคลิปของเรานะคะคือก็ประมาณเนี้ยแหละคือไม่ต้องอะไรมากมาย นะคะชอบก็บอกว่าชอบกันไม่ชอบก็ไม่ชอบก็คือผ่าน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ตอนนี้เตาเราก็ร้อนแล้ว เดี๋ยวบีเอานี่เข้าเตาดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดู กันต่อ เดี๋ยวบีจะขอทำน้ำจิ้มก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ มาดูน้ำจิ้ม แล้วก็มาดูปลาตอนที่สุกแล้วก็เสร็จกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวมา น้ำจิ้มเสร็จแล้วค่ะ รอปลาค่ะ รอปลา บีก็ต้มหัว อะไรนะ กะหล่ำดอก ไม่ใช่ กะหล่ำดอก ดอกกะหล่ำเนี่ยค่ะ บีต้มอยู่ แล้วเดี๋ยวเขาจะทาเนยค่ะ แล้วก็กินกับปลา แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยค่ะ แซ่บมากเลยอะ เดี๋ยวมาดูตอนสุกค่ะ
Kyllä siinä nyt äkkiä 50 puhutaan.
บีคงต้องปิดวิดีโอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอาหารสุกแล้วเดี๋ยวบีจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
Niin kuin silleen, että per naama
บีต้องปิดวิดีโอเพื่อที่จะ
tavallaan.
รอรับข้อความจากพี่เขาอะค่ะ คือเขาเอาแกงไตปลามาให้ แล้วเดี๋ยวมาให้ดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
Niin.